สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสะท้อนหน้าจอของตัวนะครับ Oppo Reno สี่ อันนี้พอดีได้ของมาใหม่นะครับ แล้วก็ตัว ที วี LG Series ปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่า ที วี LG Series ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็การสะท้อนหน้าจอกับมือถือ Android เนี่ยก็คือเหมือนรุ่นก่อนๆเลยนะครับ ก็คืออย่างซีรีส์ สองพันสิบเก้า อะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องเปิดโหมด Screen Share แล้วละ เราสะท้อนจากตัวมือถือไปเลยนะฮะ แต่พอดีอันเนี้ยผมได้ตัวมือถือมาใหม่ด้วย ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะครับว่ามันสะท้อนอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นตัวทีวีเปิดรอไว้อย่างเดียวเลยนะฮะ ส่วนตัวมือถือ Oppo Reno สี่ นะครับ ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม จากนั้นนะครับเลื่อนไปหาที่การเชื่อมต่อไร้สายอื่นๆนะครับ จากนั้นมันจะมีคำว่าการแคสหน้าจอนะฮะ จากนั้นเนี่ยพอเราเปิดนะครับโหมดการแคสหน้าจอตรงนี้นะครับ ตัวมือถือนะครับ มันก็จะทำการค้นหานะครับมือถือที่เอ่อทุกที่ตัวทีวีนะครับที่รองรับนะครับที่อยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้เคียงนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวมือถือเจอตัวทีวีละนะครับ รุ่นที่ผมทดสอบเป็นทีวีรุ่น ยู เอ็น เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ พี ที เอ นะฮะ โอเค เลือกไปเลย จากนั้นตัวหน้าจอเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบอกว่าตัวอุปกรณ์ขอใช้ร่วมนะครับ แค่นั้นเองง่ายมากครับผมกับทีวีตัวใหม่ แล้วก็ตัวมือถือ Oppo Reno สี่ ของเราอ่าอันนี้ก็คือการสะท้อนหน้าจอจากตัวมือถือ Oppo Reno สี่ ของเรานะครับที่ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ก็การใช้งานนะครับ โอเค ตอบสนองก็ปกติดีนะฮะไงเดี๋ยวผมลองเข้าตัวแอป YouTube นะครับ ให้ดูก่อนละกันอ่ะก็เหมือนเดิมทั่วไปนะครับ เลื่อนได้อ่ะผมทดสอบอันนี้ละกันการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลยครับผมก็ตัว Oppo แค่เรารู้ว่ามันอยู่โหมดไหนใช้ชื่ออะไรเนี่ยนะครับ ก็ส่งขึ้นไปที่หน้าจอทีวีได้เลยนะครับ ลองทำเล่นๆกันดูก่อนก็ได้ครับ พอดีมือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยบางทีอาจจะใช้ชื่อฟังก์ชันนะครับ วิธีการเข้าไปไม่เหมือนกันนะครับยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ